เห็นยัง
ยัง
อ่ะ <laughs> มันเห็นเราแล้ว
โอ้ ไอ้ยะ หาอะไรกันเด้ อ๋อตกใจตกใจ มีคนถ่ายรูปเอ้ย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 
นี่เป็นสัตว์ตัวเล็กๆเนาะ
ใช่ตุ๊กแตนอะไรอย่างเงี้ยมั้งน่าจะเป็นหนูตัวเล็กๆอะพี่ว่าเฮ้ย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 
มันไล่แล้วมันไล่แล้ว
เฮ้ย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 เอา เอา เอาเอาลงน้ำลงน้ำ เอาเอา เจอไหมไม่เจอ เจออะไรมั่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้
อุ้ย ทางนี้ลุ้นลุ้น
ทางนู้นหูตั้งเชีย
อุ้ยอุ้ย สรุปเจอไหมเนี่ย
ไม่เจอ
นั่นนั่นนั่นเหมือนน้ำไหวๆ เมื่อกี้เขาคาบอะไรมาด้วยไม่รู้นะ
เหรอ
อ่ะใช่แล้วก็วางไว้แบบนี้แหละ เราไปเจอตัวนั้นอะ เจอไหมสรุปไม่เจอ
ไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำ ไม่เจอไม่เจอ สรุปว่าไม่เจอ